ระหว่างเจ้าแม่แพงศรีเมือง พบกับพญานาคราชเป็นเที่ยวต่อไปนี้
เอาละครับเป็นเรือถูกคู่คนดูถูกใจครับที่เป็นแฟนรอมาแล้วประมาณ2 วัน อยากจะเห็นว่าหนึ่งเดียวในจังหวัดกาฬสินธุ์นั้นเป็นใคร ระหว่างเจ้าแม่แพงศรีเมืองกับร่องน้ำสีแดงพบกับพญานาคราชร่องน้ำสีน้ำเงิน เที่ยวนี้เป็นเที่ยวแรก ในการเก็บคะแนน ใครจะได้ครองแชมป์ถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีกับเงินรางวัล 20,000 บาทครับอาจารย์ครับ
นี่คือศิลปะวัฒนธรรมอีสานบ้านเรา เสียงโป่งล่างดังถึงพี่น้องเอ๋ย สุดสะออดแสงสีมวย ขอเชิญชวนพี่น้อง มาเต้นห่วมกัน
ระเบิดความมาแล้วขอเชิญชมการแข่งขันเรือยาวประเพณีจังหวัดกาฬสินธุ์ชิงถ้วยพระราชทานณลำเปาอำเภอกระไสตั้งแต่วันที่ 19 ถึง 22 กันยายน 2567 พร้อมกันเข้ามากับการออกร้านบูธขายศิลปะต่างๆพร้อมการชมการแข่งขันเรือยาวอย่างเข้มข้นโดยทีมงานของเทศบาลตำบลกำมะลาไส
เราจะทำการแข่งขันกันถึงเที่ยวที่ 11 นะครับ
เอาละครับพี่น้องชาวเรือครับตอนนี้ เรือทั้งสองลำ
ปรับที่เรียกได้ว่าเกือบจะตลอดกาล เจ้าแม่แพงศรีเมืองนั้นพี่น้องทีมงานท่านกำนันธวัชชัยศรีขัดเขากำนันกัดก็ถือว่าเป็นตัวตึงทุกปีมา ปีนี้ยังเหมือนเดิมครับยังเจอกับพญานาคราชเรือดีจากพี่น้องตำบลเจ้าท่าพี่น้องทางท่ากลางหลวงปู่ท่ากลางเอาละครับท่านผู้ชม
เหลือสองลำนั้นสองช่าง พญานาคราชใช้บริการช่างบอส เจ้าแม่แพงศรีเมืองนั้นช่างไพลินเกิดน้อย พิจิตรกับนครปฐมนะครับสำหรับทำหน้าที่เป็นนายช่างเรือ พญานาคราชแชมป์ปี 66 ปีที่แล้วเจ้าแม่แพงศรีเมืองก็อดีตแชมป์หน้าที่สนามตรงนี้เช่นกัน ตำแหน่งของแชมป์เพื่อพระราชทานนั้นไม่มีอะไรที่จะจีรังและยั่งยืนผลัดกันครองคนละปี2 ปี
ใช่
นะครับ แต่ปีนี้ มาดูซิว่าพญานาคราชจะป้องกันแชมป์ในรอบแรกได้หรือไม่
เท่าที่สอบถามท่านกำนันกัดเมื่อเช้าบอกว่าปีนี้เป็นยังไง ท่านกำนันกัดบอกว่าปีนี้จัดร้อยจัดหนักทีเดียว
โอ้โห
ถือว่าตัวแข็งแข็งเต่งๆทั้งนั้นสอบถามทีมงานพญานาคราชโดยท่านสอบต.รัฐเมื่อเช้าท่านก็บอกว่า วันนี้แพ้ไม่ได้ต้องชนะอย่างเดียวเอาแล้วต่างคนต่างอยากชนะอีกอึดใจเดียวท่านผู้ชมเจอกันแน่นอนคู่นี้
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับเรือคู่นี้ในวันที่ 20 นั้น เป็นเรือเปิดปฐมฤกษ์เปิดหัวจั่วในท้องถิ่นของเรา และก็สุดท้ายโคจรมาพบกันในรอบชิงชนะเลิศ เอาเลยครับท่านผู้ชมครับ มาดูต่อไปนี้เจ้าแม่แพงสีเมืองน้ำหนักทางเมื่อเช้า
เฮ้ย
ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ
เฮ้ย
โอ้ยนักพาก
โซ่
สร้างน้ำหนักจังเลย
เฮ้ยผีกล้วยขึ้นมาแพ้ผมกับพากันเสียละ
เดี๋ยวซุ่มนักพากย์เล็กถูกครับ
เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมครับ รายงานพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่า
ตำรวจไปได้
ตอนนี้มีพายุทั้งสองลูกกำลังก่อตัวขึ้นฝั่งทางทิศตะวันตกของการประปาส่วนภูมิภาคอำเภอกมลาไสย
ซุ่มนึงคือว่ามันออก
และอีกไม่กี่อึดใจครับพายุทั้งสองลูกนี้ก็จะเดินทางเคลื่อนคล้อยมาฝั่งทางทิศตะวันออก
โอ้ยอย่าไปรอตำบลหลงลิงเด้อ
ในการเดินทางเคลื่อนคล้อยในครั้งนี้อาจทำให้เกิดความเสียหายแก่ฝูงผักตบชวาและหมู่ปลาอันน้อยใจ เพราะฉะนั้นฝูงปลาหมอคางดำครับกรุณาพาลูกพาหลานชิดฝั่งให้ดีเรือเร็วทุกลำครับเพื่อความปลอดภัยครับงดสัญจรสักช่วงหนึ่ง
แม่นแล้ว
พญานาคครับใต้ท้องบาดาลครับกรุณาอย่าเพิ่งโผล่หัวขึ้นมา เพราะว่าเรือคู่นี้ครับนี่คือลูก มาแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละไว้เอาละว่าเที่ยวนี้มาดูที่ว่าขายด้วยสังด้วยสีด้วยบารมีทรงจิตแห่งถ้วยพระราชทานเที่ยวนี้ที่สนามกำลังสายวันนี้เป็นวันสุดท้ายในการชิงแชมป์มาดูที่ว่าเรือที่เทพธรรมดามีนามว่าเจ้าแม่แผงสีล่องน้ำสีแดงเจอกับพญานาคราชล่องน้ำสีน้ำเงินออกมาด้วยฝูงตลบกบสนามเลยทีเดียวเล่นกันมาแต่กระทะทัดเสร็จก็เราก็เด่นตัวทีตัวแดงเริ่มจะเปิดหมายหงายมือใส่กันมาไม่มองหน้ากันแล้วเที่ยวนี้แผงสีกับพญานาคราชอัดกันมาแบบจ้าจ้าเลยทีเดียวเลยจ้า
แน่นอนครับไม่มองหน้ากันแล้วครับแต่ทั้งคู่นั้นมีแต่ว่าเขาทั้งคู่สี่คู่ที่อยู่ที่มันละตอนนี้เจอแพ้แพ้สีมันหนีแล้วนะจะแพ้แพ้สีมันหนีมันคือว่าพญานาคราชตามตีตามตีตามตีต่างคนต่างคู่ต่างคนต่างที่ต่างคนต่างไปหลวงปู่ศิลามาก่อนหลวงปู่ศิลามาก่อนแล้วตอนนี้แพ้สีมันหนีนะแพ้สีมันหนีนะแล้วพญานาคราชตามไป
เอาละครับมาดูว่าที่เที่ยวไม่จะไปแพ้สีมันลูกเราเป็นอาหารมือใครจะอยู่ใครจะไปใครจะอยู่ต่างคนต่างที่ต่างคนต่างต่างคนต่างแพ้สีมันนาคราชแพ้สีมันนาคราช
เข้าเส้นชัย โอ้ยหัวใจสีวาย
เป็นดามีแบบของพี่น้องจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องชาวเรือครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่น้อง ชาวเรือทั้งสองลำด้วย
กับสายน้ำดูซิว่า
ต่อไปเป็นการประกาศผลการตัดสิน
เมื่อ
เรือยาวกลางท้องถิ่นไม่เกิน 40 ฝีพายคู่ที่ 15 ชิงชนะเลิศเที่ยวแรก ระหว่างเรือเจ้าแม่แพงสีเมืองร่องน้ำแดง กับเรือพญานาคราชร่องน้ำน้ำเงิน คณะกรรมการเส้นชัยได้ร่วมกันตัดสิน ให้เรือร่องน้ำแดง คือเรือเจ้าแม่แพงสีเมืองเป็นฝ่ายชนะค่ะ
เที่ยวที่แล้วเที่ยวที่ผ่านไปครับ เรียกว่าหืดขึ้นคอ กำนันธวัชชัย บอกว่าโอ้โหกว่าจะกินได้ พญานาคราชบอกว่าเดี๋ยวสักครู่จะเอาคืน ได้ครับสักครู่ท่านผู้ชมครับ
เที่ยวแรกที่เป็นเจ้าแม่แพงสีเมืองครับชนะเอาไว้ มาดูเที่ยวนี้พญานาคราชจะตีตื้นขึ้นมาได้หรือไม่ ถ้าเกิดเจ้าแม่แพงสีเมืองชนะทุกอย่างในสนามนั้นจบครับ
ครับผม
ถ้าเกิดเป็นพญานาคราช ชนะก็แสดงว่าเป็นหนังม้วนยาว
ก็ลองมาดูกันครับว่า ให้เวลาพัก ขอบคุณมากครับนาทีระทึกใจจะมาเกิด พี่น้องจ๋าหายใจลึกๆนะครับไม่ต้องกดดันมากใครที่เป็นความดันนะครับพยายามนะฮะสะกิดตัวเองบ้างอย่าเกิดอุบัติเหตุอย่าไปอินกับเรื่องนี้แพ้ชนะถือว่าเกมกีฬารักทุกคนคิดถึงทุกคนครับด้วยความเป็นห่วงเป็นใย
เอาละครับพี่น้องชาวเรือครับเที่ยวนี้มาดูพญานาคราชจะเอาคืนได้ไหม
ใช่
เพราะว่าเที่ยวแรกโดนลูกคมไปแล้วโดยเจ้าแม่แพงสีเมือง แม่ดาวเรืองจากคุ้มใต้ทีมงานธวัชกัชาญศรีกัดเขา
ครับผม
ตอนนี้ กลับมาอยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงินแล้วครับตอนนี้เจ้าแม่แพงสีเมือง
ท่านหัวหน้า
นาคราช อยู่ร่องน้ำสีแดงครับอยู่ฝั่งทางเรา
ครับผม
เทียบทุนแล้วครับเทียบทุนแล้ว
ครับผมท่านหัวหน้าผมถามนิดหนึ่งใครถึงกล้าลูบคมเนี่ย ลูบคมพญานาคราชเนี่ยไม่ธรรมดาทีเดียวแชมป์ติดต่อกัน 3-4 สมัย เออไม่ธรรมดา
คำตอบอยู่ที่เจ้าแม่แพงสีเมืองเลยครับ ว่าจะให้พญานาคราชต่อลมหายใจเป็นครั้งที่3หรือไม่
เอาแล้วท่านผู้ชม ผมเล่นก่อนเลยว่าเที่ยวนี้ปล่อยยากครับ พญานาคราชก็บอกว่าวันนี้เที่ยวแรกยอมให้แต่เที่ยวนี้เอาเรียกว่ายอมไม่ได้ ไม่ข้าไม่ยอม
ก็ดูครับอาจารย์ครับ ครับพอนี้ออนบ้านน้ำเกี้ยงเด้อตอนนี้ลูกบ้านถ่ายอยู่แล้วรถที่ออกแล้วพอนี้ออนบ้านน้ำเกี้ยง
อ๋อ มาแล้วครับท่านผู้ช
เอาแล้วเอาแล้วออกมาไม่ดีไม่รอแล้วพี่น้องเลยออกมาก็ปีโลยกปีโลล่องมาเลยทีเดียวใส่มาแบบระเบิดเถิดเลยทีเดียวรอบกับสายน้ำเรือของจริงเฉลิมพระเวทของจริงกลับสายน้ำจะแม่แผงสีเมืองเคยอยู่ในร่องน้ำสีแดงกลับไปอยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงินพญานาคราชเคยอยู่น้ำเงินกลับไปอยู่ในน้ำสีแดงไม่ต้องเสียแสงแกงทำใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเขาบอกว่าสวยงามพลาแปดอาจารย์มาเป็นผีบุญมีจริงมาที่นี่ว่าตาต่อตาหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายผายต่อไปยังดูไม่ออกยังบอกไม่ได้ว่าไผ่เป็นไผ่แล้
ม ใครจะไปแพ้กันรู้กันมาดูแล้วตอนนี้มาแล้วสุดท้ายของคู่กีทูกีตูกีมาพยานนะจากสมบัติขึ้นได้ไหมหรือแม่แม่ที่จะเป็นแล้วเราเพื่อนที่จะเป็นที่สามมันตะโกตะโกตะโกตะกี้ตะโกตะกี้หัวทักตัวไปเอาแล้วเว้ยยังดูไม่ออกบอกก็ถูกยังคณะกรรมการทีมแพ้ที่พยานนะเคยดีคำเกสามตั้งในสี่นาทีก็นะคู่กีทูกีมา
ว
เอาละท่านผู้ชมมาถูกนะคณะกรรมการสีเมืองใครจะอยู่กับมันใครจะมูจะตักคู่กีทุกทีตักไปตักมือแล้วก็บอกว่าหน้ามาหน้ามาแพ้ตัวพี่น้องแพ้ หน้ามาแพ้ที่สุดท้ายก็
หัวเข้าเส้นชัย ตบมือให้พี่น้องชาวเรือหน่อยครับ
โอ้ไม่ธรรมดาครับ ถือว่าสุดยอดฮะ
ต่อไปเป็นการประกาศผลการตัดสิน เรือยาวกลางท้องถิ่นไม่เกิน 40 ฝีพาย คู่ชิงชนะเลิศเที่ยวเปลี่ยนร่องน้ำระหว่างเรือพญานาคราชร่องน้ำแดง กับเรือเจ้าแม่แพงสีเมืองร่องน้ำน้ำเงิน คณะกรรมการเส้นชัยได้ร่วมกันตัดสิน ให้เรือร่องน้ำน้ำเงิน คือเรือเจ้าแม่แพงสีเมืองเป็นฝ่ายชนะค่ะ
อาจารย์นัดโมงหนึ่งมันมา6:30
ผมก็เคือง
มันคุยอยู่ปั๊บมือ มากกว่าหัวหน้า แต่ว่ามันนี่อาจารย์นัดโมงหนึ่งมันมา3 โมง
โมงเคือง
นางเฮ็ดเตบเสพอยู่ดิ
โอ้เดี๋ยวว่าเก็บเสียวัดเตเสรถไป
พระเบิดกระเป๋าบอกว่านี่ถ้าใครผู้ใดผู้นั้นก็ย่องเอาผู้นี้ก็ย่องเอา
มวนทิพท่วงอยู่ที่ว่าบ้านผมบ้านไหนสัตว์
แต่ได้ทราบข่าวครับว่าวันนี้ทีมงานขององค์หลวงปู่มหาศิลาก็จะนำขนมนมเนยมาแจกให้เขาครับผู้นำศึกษา
เอาจังเสียขนมกับเนยนี่แกะซะตะวันนมจะมาแห่อาจารย์
โอ้
ขา
หน่วยกันนมบ่เอาไม่ตารางติ
เอาละเว้ยเอาละเว้ยเกมพลิกระบาดนี่ ญาตินมกันระบาดที่นี่
นมกอง
ก็ว่านมกองแต่พูดว่านมหยังหยุดนี่
จักแล้วทั้งลางอื่นขึ้นมาเฮ้ยมันคือนม
เชิญเชิญเชิญ
ครับพระอาจารย์
เอ็นพ่อกองเอาเฮาทั้งบ่ไหน นี่จะไปให้บ่ายสักวันจะรู้มาพี่
ไปเคลียร์
บ่ายสี
กับพี่นั่งเรียนสะก่อนไปเคลียร์กันก่อน
พี่หาย พี่หาย
ว่า
ถ้ากองอ้อย่อนี่เขาเรียกว่าจะเป็นกองเล็กๆถ้ากองใหญ่ๆเขาจะเรียกว่ากองโจโก้
ว้าย
เสียงปี กองเริ่มขึ้นอีกแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ ตื่นเต้นตื่นเต้นฮะ เอาละครับท่านผู้ชมนิ่งแล้ว นิ่งแล้วครับ พรพิชิตนาวาร่องน้ำแดง เสียงปีเชิดดังขึ้น โอ้ไม่ธรรมดาครับธิดาวารินอยู่ร่องน้ำแดง
ลำดับที่3และลำดับที่4ประเภท ท้องถิ่นรอบแรกครับอาจารย์ปุ้ยครับ
ขอบคุณมากครับท่านอาจารย์ครับ มาดูครับพี่น้องชาวเรือครับ เรือเที่ยวนี้เป็นการชิงอันดับ 3-4 ท้องถิ่นครับท่านผู้ชม มาดูสิว่า พรพิชิตปู่เชียงโสมนั้นอยู่ในร่องน้ำสีแดง มาเจอกับธิดาวารินอยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงินครับท่านผู้ชม มาดูครับวันนี้ ว่าใครจะน้ำตาแตกน้ำตาแตกครับท่านผู้ชม เอาละครับขณะนี้ เรือทั้งคู่ เทียบทุ่นแล้ว
เอาละครับชาวเรือก็บอกทีมงานบอกว่าใจเย็นๆตั้งใจด้วยสมาธิ สู้ด้วยแรงฮึดแรงอึดที่ฟิตซ้อมกันมาด้วยวิชาที่ตั้งใจ ส่วนกรรมการจุดปล่อยก็บอกว่าใจเย็นๆนะครับให้เรือมาถึงที่แล้วจะสะบัดธงค่อยพุ่งทะยานออกไป เอาละครับไหลลงมา ไหลลงมา ไหลลงมา ธิดาวารินเริ่มไหลเข้ามา ส่วนพรพิชิตนาวานั้นตั้งลำรอนานแล้วครับ มาดูการชิง 3-4 เที่ยวแรก ประเภทท้องถิ่นครับท่านผู้ชม โอ้โหได้ยินเสียงปี่เสียงกลองเมื่อไหร่ใจเต้นตึกตักตึกตักทุกทีฮะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับ ทุกพื้นที่หลายสถานที่หลายสารทิศครับที่หลั่งไหลกันเข้ามาสนามอำเภอกมลาไสยนะครับ งานประเพณีแข่งเรือพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยความรักและเคารพครับ ขอทุกคนมีความสุขกับการชมเรือวันนี้ก็แล้วกันนะครับ เอานิ่งแล้วท่านผู้ชม นิ่งแล้ว ออกมาแล้วจ้า
เอาแล้วครับท่านผู้ชมมาดูการกับชิง3-4ครับพี่น้องมาดูสิว่าปู่เสียงโสมเนี่ย ร่องน้ำสีแดงเจอกับธิดาวารินในร่องน้ำสีน้ำเงินใส่กันมาแบบระเบิดเติมเดียวหัวตัวหัวท้ายต่อท้ายปลายต่อปลายเอาละเว้ยเอาละวะมาดูสิว่าใครจะอยู่ใครจะไปครับท่านผู้ชม
เอาละครับพี่น้องครับจับตาดูดีๆเข้าสู่จุดที่สองมาธิดาวารินล่องน้ำสีกันเป็นพิชิตผอพิชิตล่องน้ำสีแดงโอ้โหไม่ได้เปรียบเสียเปรียบเหลือจะของไอ้หัวต่อหัวท้ายต่อท้ายต่างคนจะมีลูกหัวพิชิตจะตีหัวพิชิตจะตีโอ้โหตัวนี้ธิดาวารินเดียวมาคนจะตีจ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 ีว่าใส่กันมาแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละครับท่านผู้ชมก็ดูครับพอพิชิตนาวาแต่พิชิตได้หรือ
มาเริ่มจะให้ที่วารินเบียดหนีจี้เข้ามาว่าจะไม่ขู่ที่สูสีเข้าประกันในกุ้งหอยปูปลาในสนามแห่งนี้ขยับออกไปขยับออกไปผ่อนไปชิดมาแล้วที่ดาวารีก็ไม่ยอมลดราคาสอบเบียดหนีจี้เข้ามาแล้วครับท่านผู้ชมต่างคนต่างคิดต่างคนต่างไปต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเรื่องสุดท้ายก็ เข้าเส้นชัย
พิชิตปู่เชียงโสมร่องน้ำแดงกับเรือธิดาวารินร่องน้ำน้ำเงินคณะกรรมการเส้นชัยได้ร่วมกันตัดสินให้เรือร่องน้ำน้ำเงินคือเรือธิดาวารินเป็นฝ่ายชนะค่ะ
เชิญครับพี่น้อง ธิดาวาริน ความพิชิตนาวาครับที่จุดปล่อยได้เลยเพื่อไม่ต้องเสียเวลานะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้าชมเข้าเชียร์วันนี้ที่สนามเมืองกมลาไสยทุกปีครับเราจะมีนัดกันที่นี่ไม่ว่าฝนจะตกฟ้าจะร้องพวกเราก็จะอยู่ด้วยกันครับไม่ไปไหนมาไหน
ใช่ ฝนจะตกแดดจะออกยังไงยังไงหมอกจะลงนะครับเรายังอยู่เป็นกำลังแรงใจให้กันและกันตลอดและเสมอมาครับพี่น้องจังหวัดกาฬสินธุ์ด้วย
ใช่ ครับผมแต่ที่แน่ๆตัดช่องน้อยไปก็พอตัวแม่ท่านคุณพ่อสวัยนครชัยก็ไปจากพวกเราแล้ว ท่านคุณพ่อประหลัดสมจิตดอนกสินก็ไปแล้ว เรียกว่าทำให้หัวใจเต้นตึกตักตึกตักทีเดียว เป็นการจับสายน้ำ ชิง3-4ท้องถิ่น40ฝีพาย ธิดาวารินนั้นอยู่ร่องน้ำสีแดง พรพิชิตนาวานั้นอยู่ร่องน้ำสีน้ำเงิน เอาละครับเป็นเรือท้องถิ่นบ้านพี่เมืองน้อง ในสนามรบไม่มีคำว่าพี่
เรือสองลำครับเป็นตัวแทนของพี่น้องจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรา
ใช่
18 อำเภอ 135 ตำบลกับ 1,584 หมู่บ้าน
โอ้
นั่นคือจังหวัดกาฬสินธุ์ของเราครับ
ข้อมูล ครับผม
ทีมของ
เอาแล้วท่านผู้ชมเป็นการจับสายน้ำประเภท3-4ท้องถิ่น40ใบพาย ธิดาวารินจากแดงจากน้ำเงินมาอยู่แดง ส่วนพรพิชิตนาวาจากแดงมาอยู่น้ำเงิน นิ่งแล้วท่านผู้ชมนิ่งแล้วมองไปจุดปล่อยหัวไว้ไหวดูไกลๆโอ้ยท่านผู้ชมอย่าลุ้นจนเกินไปนะครับเดี๋ยวจะเป็นอย่างอื่นไปก่อน ฝากไปถึงพี่น้องที่เป็นเบาหวานเป็นความดันเหมือนผู้พูดโอ้ถึงวันเวลาที่หมอนัดต้องไปนะครับ คุณหมอโรงพยาบาลประเภทอุ้ยเสียอย่างหนึ่งครับแต่ตัวบ่พันละพ่อไปนั่งจะเข้าจังมาตรวจใหม่ด้วยค่ะคือว่าพี่ ได้มาอีกคือว่าฉันนี่แต่ว่าพ่อฉันเลิกเถียวรุ่นเอาแล้วครับผู้ชมนิ่งแล้วนิ่งแล้วธิดาวารินพรพิชิตนาวา ออก เสียจะเข้าเดี๋ยวไปไอ้เราเดินซื้อโอ้ มาแล้วจ้
เอาแล้วก็ท่านผู้ชมครับมาดูเรือเที่ยวนี้ครับเป็นการชิงอันดับ3 4ที่ดาววารินกับพรพิชิตผู้เสียงสูงเอาละเว้ยเอาเราหาใครจะอยู่ใครจะไปใส่กันมาแบบใจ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 ในขณะนี้หัวโตหัวท้ายต่อท้ายท้ายต่อท้ายดูดีๆครับท่านผู้ชม
450 เมตรที่ตั้งครับมาดูที่ว่าธิดาวารีจะสามารถเอา3แต้มแล้วแรกของกันจากที่3หรือไม่โดยมีพรพิชิตเป็นก้าขาคออยู่ต่างคนต่างคู่ต่างคนต่างกี้ต่างคนต่างนี่ต่างคนไม่ยอมใครหัวทอนเข้ากันก็เหมือนกันเป็นกอดคอหอมแก้มกันดูไม่ออกบอกไม่ถูกครับตอนนี้ต่างคนต่างพายต่างคนต่างคู่ต่างคนต่างนี้น้ำแดงกันแดงกันใจไม่รู้ว่าไผ่เป็นไผ่ละผู้ชม
เอาละครับท่านผู้ชมจะมีรอบสามแล้วตอนนี้พรพิชิตเริ่มสถิติโอ้โหตอนนี้ที่เรานี้วาลินมีหนีเหลือเฟรมที่คุณอยู่ที่แวนอีสิบจะเข้าสู่ที่ตอนนี้ใครจะยิงคุณอยู่ไหนอาศัยวันนี้เราเรียกว่าแมวที่เรานี้พรพิชิตคุณอยู่ที่อันนี้เราว่าตอนนี้คุณอยู่ที่สุดท้าย เข้าเส้นชัย
หนังม้วนยาวหนังม้วนยาว
ขออนุญาตขอบคุณพี่น้องชาวเรือทั้งสองลำด้วยนะครับนักกีฬาทั้งสองทีมสุดยอดครับสุดยอด
ต่อไปเป็นการประกาศผลการตัดสิน เรือยาวกลางท้องถิ่นไม่เกิน 40 ฝีพาย คู่ที่ 9 ชิงอันดับที่ 3 เที่ยวเปลี่ยนร่องน้ำ ระหว่างเรือธิดาวาริน ร่องน้ำแดง กับเรือพรพิชิตปู่เชียงโสมร่องน้ำน้ำเงิน คณะกรรมการเส้นชัยได้ร่วมกันตัดสิน ให้เรือร่องน้ำแดง คือเรือธิดาวารินเป็นฝ่ายชนะค่ะ
โอ้